สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม First นะครับจากช่อง The Peak นะครับวันนี้ครับเรามาพูดคุยนะครับกันในรายการ The Peak Talk ครับโดยในวันนี้นะครับข่าวนะครับที่ผมจะมาอัปเดตนะครับก็คือตอนนี้นะครับทาง Sony Alpha Rumor นะครับก็ได้ปล่อยข่าวเลยครับว่าทาง Sony นะครับจะเปิดตัวเลนส์นะครับแล้วก็กำลังพัฒนาเลนส์นะครับเจ้าตัว Sony FE นะครับ 28-75 มิลนะครับ f2.8 ครับซึ่งจะเป็นเลนส์นะครับในระดับ normal zoom นะครับที่มีราคานะครับย่อมเยาลงครับจะมีรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับกับเจ้าตัว Sony FE 28 มิลนะครับ75นะครับ f2.8 นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะเอ้ยรู้สึกว่ามันคุ้นจังเลยเนาะใช่ครับมันคือเลนส์ตัวเดียวนะครับที่อยู่กับเจ้าตัว Tamron นะครับ 28-75 มิลนะครับที่ขายค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับในช่วงก่อนที่ผ่านมาเนาะก็เจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์ normal zoom นะครับที่มีค่ารวบแสงนะครับค่อนข้างจะกว้างสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับกับเจ้าตัวเลนส์ Tamron ตัวนี้นะครับก็คือคุณภาพโอเคประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้แบบเยี่ยมยอดอะไรแต่ใช้งานทั่วไปสบายนะครับแต่สิ่งนะครับที่ผมประทับใจเลยจริงๆนะครับก็คือเจ้าตัวโฟกัสที่ใกล้สุดครับเพราะโฟกัสที่ใกล้สุดนะครับอยู่ที่ใกล้มากๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ที่ 19 เซนเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขไว้ให้ที่ตรงนี้นะครับก็มันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับแล้วก็มีราคาไม่แพงเนาะราคาเปิดตัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 29,990 บาทนะครับช่วงโปรอย่างช่วงนี้นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆครับสำหรับเจ้าตัวเลนส์ Tamron ตัวนี้นะครับในข่าวนะครับก็ได้แจ้งนะครับว่าเจ้าตัว Sony 28-75 มิลตัวนี้นะครับโดยคู่แข่งโดยตรงๆนะครับของเจ้าตัว Sony นะครับ FE 28-75 มิล f2.8 ตัวนี้นะครับตัวแรกแน่นอนครับก็คือเจ้าตัว Tamron นั่นเอง ส่วนตัวที่2ครับก็คือเจ้าตัว Sigma 24-70 นะครับ f2.8 เหมือนกัน ซึ่งราคาทั้งหมดตัวเนี้ยก็จะอยู่ใน range ที่ประมาณแบบ 30,000 บวกลบอะไรแถวๆนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขนะครับที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ ผมค่อนข้างจะลุ้นครับว่าให้ทาง Sony นะครับเปิดตัวออกมาเนาะผมจะได้ดูว่าทิศทางนะครับของ 24-70 มิลนะครับ f2.8 GM จะเป็นยังไง ถ้ามันมาจริงๆ อาจจะ discontinue เจ้าตัว GM ตัวแรกแล้วก็ออกเวอร์ชัน2 หรือเปล่า เพราะว่าในตอนนี้นะครับมันก็มีข่าวมาปลายๆสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าทาง Sony นะครับจะเปิดตัว G Master นะครับเวอร์ชัน2นะครับจะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ 2470 นะครับแล้วก็ 70-200 นะครับที่จะออกมาเป็นเวอร์ชัน2 ถ้ามันมีออกมาจริงๆ ผมคิดว่าถ้า GM เวอร์ชัน2 ออกมาก็น่าจะเป็นเลนส์ที่น่าสนใจในด้านคุณภาพมากๆครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้ครับแล้วก็มีข่าวนะครับมาอย่างค่อนข้างจะยาวนานนะครับก็คือเจ้าตัวเลนส์ Sony นะครับ FE 105 มิลนะครับ f1.4 GM อันนี้ผมคิดว่าด้วยความที่มันมีข่าวลือมาค่อนข้างจะนานแล้วผมคิดว่าปีนี้ครับเราก็น่าจะได้เห็นนะครับเจ้าตัว 105 มิลนะครับ f1.4 G Master ตัวนี้ครับอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นอีกครั้ง ถ้ามีข่าวที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับหรือมีข่าวเปิดตัวอะไรเดี๋ยวทางผมนะครับจะมาอัปเดตนะครับที่ช่อง YouTube The Peak เช่นเคยครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข่าวคราวนะครับสำหรับเลนส์ Sony ทั้งหมดนะครับโดยในปีนี้นะครับก็ยังมีข่าวอยู่นะว่า Sony A7 IV นะครับจะออกมาซึ่งเราก็ได้ทำคลิปกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนาะก็ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นข่าวนะครับกับเจ้าตัว Sony ทั้งหมดครับทั้งที่เราพูดถึงเนาะ Sony A7 4 นะครับพูดถึงสุดท้ายที่มาคิดว่าจะมานะครับSony G Master Version 2 ที่มีข่าวลือหนักๆนะครับ Sony 105 mm f1.4 G Master นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เราพูดถึงกันตัวแรกเลยครับก็คือเจ้าตัว Sony FE 28 mm 75 นะครับ f2.8 ครับก็เราดูครับว่าเลนส์ตัวไหนกล้องตัวไหนนะครับจะมาก่อนเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยใครที่อยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์กลับมาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ